สวัสดีค่ะท่านผู้ชม การเกษตรถือเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนในการดำรงชีวิต และวันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาชมการดำรงชีวิตในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ภายในระยะ สาม เดือนนี้ เราไปชมกันว่าชาวบ้านในหมู่บ้านประชานิมิตร หมู่ที่ สี่ ตำบลกาหลง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส จะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมนายสุกิจคงฝันนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านประชานิมิตรนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้นะครับไร่ทองผาภูมินะครับที่นี่ กิจกรรมหลักๆนะครับที่ทำอยู่ก็มีสวนกาแฟนะครับแล้วก็เป็นไม้ตัดดอกนะครับเรามีดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ มีดอกมะลินะครับคือในส่วนนี้นะครับจะเน้นในเรื่องการทำกาแฟและก็การเสริม รายได้นะครับแล้วก็เป็นศูนย์ศูนย์รวมนะครับในในทั้งหมดในในหมู่บ้านที่เรามีทั้งหมดอยู่สามศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วก็คณะกรรมการทั้งหมดก็จะอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นศูนย์หลัก เพื่อทำเกษตรผสมผสานเพื่อเป็นแบบให้กับสมาชิกเครือข่ายในในหมู่บ้านนะครับ
ครับผมนายอำพรแก้วนำครับผมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่บ้านประชานิมิตร ก็ แล้วก็ในฐานะ ปราชญ์สมาชีพชุมชนก็เริ่มต้นทำ เกษตรพอเพียงถือว่าตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ตั้งแต่ปี ห้าหก แล้วตอนนั้นได้ไปเริ่ม การดำเนินกิจกรรมหมู่บ้านครั้งแรก ปีห้าหก ก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ดำเนินกิจกรรมมาเรื่อยมาจนมาถึง ปีหกสิบผมก็ได้ไปประกวดผู้นำสัมมาชีพชุมชนของจังหวัดนราธิวาสปีนั้นก็ได้รางวัลชนะเลิศ ของระดับระดับจังหวัด ครับผม เมื่อมีโรคระบาดในณตอนนี้ที่เขาว่าโควิด สิบเก้า ผมในในฐานะผู้นำชุมชนผู้นำสัมมาชีพ ก็ได้ตื่นตัวก่อนว่าโรคระบาด ตัวนี้มันอาจจะอยู่นานหรือไม่ไม่นานก็แล้วแต่แต่ว่าผม ดำเนินกิจกรรมว่าถ้าบังเกิดว่าโรคระบาดนี้ระบาดหนักเราไม่สามารถเดินทางออกไปข้างนอก ไปสู่ภายนอกไปตลาดอะไรได้เราจะอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนกับครอบครัวเรานี่จะดำเนินกิจกรรมจะเอาอะไร ในครัวเรือนกินในครัวเรือนแบบนี้ผมก็เลย ตั้งใจแต่ว่าทำเพิ่มขึ้นมา จนว่า มันเป็นจริงที่ว่า เกือบณวันนั้นคือถึงไม่ได้ปิดหมู่บ้านสามเดือนแต่ว่าเกือบจะปิดหมู่บ้านสามเดือนแต่ว่าผมเป็นผู้โชคดีว่าผมดำเนินกิจกรรมตัวนี้มา เมื่อมีโรคระบาดนี้ขึ้นมาจนสามารถทำให้ผมในครอบครัวผมอยู่รอดและก็สามารถที่ว่านำผลผลิตที่ว่าในในผักที่ว่าที่ผมปลูกเหมือนพริกเหมือนอะไรทุกอย่างนี้สามารถที่ว่าแบ่งปันให้กับครอบครัวใกล้เคียงได้ กับเพื่อนบ้านในในชุมชนได้และ เหลือ หลังจากที่ว่าผมแบ่งปันแล้วเหลือผมสามารถขายไปในหมู่บ้านใกล้เคียงได้ณวันนั้นสร้างรายได้ให้ผมก็สามารถที่ว่าผมอยู่รอดมาได้ ผมคิดว่าในระยะสามเดือนนี้ผมอยู่อยู่รอด
ครับสวัสดีครับผมนายประพันธ์เพชรพ่วง ผู้นำเปลี่ยนแปลง โซนผู้ช่วยประพันธ์ บ้านประชานิมิตร
ด้วยสถานการณ์โรค
ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางหมู่บ้าน เลยรณรงค์ให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกผักกินเอง เพื่อจะได้อยู่บ้านไม่ต้องไปไหน ในช่วงโควิดเพื่อการดำรงชีพให้อยู่ได้ ส่วนใหญ่ก็คือเป็น วิทยากร ช่วย ลูกบ้าน แนะนำเกี่ยวกับการปลูกผัก ปลูกพืช บางชนิด ส่วนใหญ่ก็เป็นผลิตผล ทางการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ทุเรียน ลองกอง ตัดแต่งดอกใส่ปุ๋ยตามระยะ ทำทุเรียนคุณภาพให้น้ำอะไรแบบนี้ส่วนศูนย์เรียนรู้ของผมก็มีประเภทพวกพวกผักและก็ ไม้ยืนต้นและก็ผลไม้เลี้ยงสัตว์ด้วยเลี้ยงปลาเลี้ยง
นอกจากชาวบ้านจะไม่ขาดแคลนอาหารในช่วงวิกฤตนี้แล้ว ชาวบ้านยังสามารถสร้างรายได้ในชุมชนและครัวเรือนได้อีกด้วย ยกตัวอย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครื่องแกงบ้านประชานิมิตรที่สามารถนำวัตถุดิบจากไร่ที่คนในชุมชนปลูกไว้กินเอง และแบ่งปันมาเสริมสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตนเอง โดยไม่ขาดตกบกพร่อง
ก็สวัสดีค่ะ กลุ่มเครื่องแกงบ้านประชานิมิตรค่ะหมู่สี่ตำบลกาหลงอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็เริ่มจัดตั้งกลุ่มตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกหนึ่ง <laughs> ปีหกหนึ่ง
สมาชิกกี่
สมาชิกก็สิบเก้าคนไงเก้าคนเริ่มทำก็ ออกกันคนละร้อยก่อนมามาตั้งทุนแล้วก็มีปชเข้ามาช่วยเหลือจุดนี้ปชเขาให้เครื่อง เครื่อง ทำถุงมือเครื่องบดอะไรทุกอย่างปชเข้ามาช่วยปชศรีสาครนะคะ
เครื่องบด
แล้วก็มีอบต
อบตด้วย
ค่ะอบตก็เกษตร
อบตช่วยเรื่องอะไรคะ อบตมาช่วยในเรื่องอะไร
อบตก็ จะช่วยแบบว่า เหมือนจะอยากได้อะไรมันก่อนเครื่องเครื่องกะละมังอะไรแบบนี้
อ๋อวัสดุ
ค่ะก็ค่ะวัสดุค่ะ
วัสดุเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ในเรื่องของวัสดุนี้ได้มาจากไหนอ่าวัสดุในการผลิตอ่ะ
ค่ะ จาก ก โอ้จากหมู่บ้านค่ะซื้อในหมู่บ้าน
ค่ะในราคาที่
ราคาที่ก็เหมือนตัก
ถูกกว่าเนาะถูกกว่า
ค่ะ ราคาก็ตั้งไว้ก็ตะไคร้ก็ร้อยแปดสิบบาทถ้าราคาสูง
อ๋อ ราคาสูงเนาะเพื่อช่วย
ค่ะราคาสูงค่ะเพื่อช่วย ราคาสูงกว่าตลาดตลาดนี่ห้าสิบเอง
อืมแต่เราได้เท่าไหร่เราให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ แปดสิบเจ็ดสิบค่ะถ้าต้นเล็กก็เจ็ดสิบ
อืมค่ะ
ต้นต้นใหญ่ก็แปดสิบ
และส่วนใหญ่นี่ผลผลิตมาจากไหนทั้งหมดที่มาทำเครื่องแกงอย่างเช่นอะไรบ้าง
จะ ค่ะก็เอาในหมู่บ้านค่ะตะไคร้
พริก
พริกไทยจะเอาที่นี่จะซื้อแต่กระเทียมกับ กับ
กะปิ
กะปิไม่ใส่ใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูจะซื้อจากข้างนอกเพราะที่บ้านมันเป็นพริกพริกเล็กๆมันมันทำไม่ได้มันเผ็ดเกิน
อ๋อ
ต้องต้องพริกตลาด
จากการทำเครื่องแกงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มสตรีหมู่บ้านประชานิมิตร เมื่อนำไปขายได้กำไรแล้ว ยังนำมาปันผลให้แก่สมาชิกในกลุ่ม เพื่อเป็นรายได้เสริมในการจุนเจือภายในครอบครัวอีกด้วย ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ดีและน่าส่งเสริมมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชวีวันตาโช อยู่บ้านประชานิมิตร หมู่สี่ ตำบลกาหลง อำเภอศรีสาครค่ะ ก็ไปเข้าร่วมโครงการผู้นำเปลี่ยนแปลง ได้มาต่อยอดของตัวเองก่อน ทำตัวเองทำก่อน แล้วก็แนะนำเพื่อนบ้านค่ะ ก็ได้หลายชนิดอยู่ค่ะ ประมาณสิบกว่าชนิด แต่ก็อย่าง อย่างละพอประมาณ เหลือจากกินเราก็แบ่งขายบ้างค่ะ ก็มีต้นหอม ผักบุ้ง ผักคะน้า แล้วก็มะเขือเทศ พริก พริกไทย พริกขี้หนู แล้วก็ถั่ว แตงกวา พวกนี้ค่ะ ก็ลดรายจ่ายได้มากค่ะ พอดีกับช่วงโควิดนี้ก็อยู่ได้ค่ะ เหมือนพริกเราก็ตากแห้งไว้ ไว้ทำเป็นพริกแกง ค่ะ ตะไคร้เราก็มีอยู่แล้วค่ะ ปลูกประจำขมิ้น
สวัสดีครับผมนายเปทูลครับ อ่าทำงานต่อไปก็รับจ้างเขาต่อไปแล้วก็กรีดยางช่วงบ่ายๆก็มาดูแลความสะอาดในในบ้านอ๋อนี่ปลูกพืชปลูกหญ้าเอ็นยืดอะไรพวกนี้แล้วก็เลี้ยงเจ้าหน้าลุงน้ำผึ้งค่ายได้น้ำผึ้งนี่อ่าประมาณสี่เดือนแล้วก็แยกออกไปโดยการจ่ายรอดดูดออกไป
การสร้างรายได้เสริมไม่เฉพาะเพียงการปลูกพืชหรือการแปรรูปอาหาร แต่ยังมีการจัดตั้งร้านรีไซเคิลขยะของพี่อาร์ม เพื่อลดปัญหาขยะล้นชุมชน และยังสร้างรายได้ให้กับตนเองอีกด้วย
เริ่มจากว่าพอดีผมขายของทำอาชีพค้าขายขายของจำอยู่ที่ที่บ้านเหมือนกันถึงก็ของที่ผมขายของมันก็มีกระดานลังมันมีพลาสติกมันนี่ขวดแก้วผมก็เก็บมาจากร้านค้าของผมนั่นแหละมันก็มีอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เห็นว่าในหมู่บ้านประชานิมิตรหมู่สีนี่ยังไม่มีใครทำอยู่ในที่ผมก็เลยทำขึ้นมาเพื่อว่าจะร่วมกับของผมเพื่อจะได้ไปส่งขายเพื่อนั้นนะครับมันก็ได้ลดปริมาณขยะในหมู่บ้านนะครับถึงกับคนที่เขาวางๆเขาก็ได้เก็บมาขายเพราะนั้นเขาก็มีรายได้เพิ่มรายได้เสริมของเขา
เช่นเดียวกันกับป้าศรีที่สร้างรายได้จากการผ่าหมากไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีเลยค่ะ
มาจากแหลกๆกันปาที่ปลูกมากตำแดน ถึงก็ตีนี่บอกปลูกถึงก็ พอมากเป็นโลกก็เดิมตั้มปีแรกกันได้ห้าพันบาทจ้ะ เพราะมันเป็นเป็นดีๆแต่นะ ถึงก็บอกว่าปีที่สองมันได้เบอร์ห้า ถึงพอปีที่สามมันได้ไปจ้องเบิ้นว่า พอปีที่สี่นั่นน่ะขึ้นตามเบิ้นว่าเลย ถึงนี่ ดีหรอกเพราะว่ามันดีตรงนี้ ที่ที่ว่าได้ได้เรา ไม่คาด เพื่อป้ามากกวนเรียนตั้มตั้งเป้ใหญ่ได้ให้เป็นเบียร์ ปลูกปักปลูกแตงกวาปลูกลูกตัวกีมินอะไรนี่ ทำหมดเลยถึงไปใกล้ที่ลาดนัด เพื่อไปไปใกล้ที่ลาดนัดวันจันทร์นั่นนะได้ที่หนึ่งสามร้อยที่ร้อยจ้องร้อยก็แล้วแต่ได้ซื้อกับข้าว ถึงเบียร์ที่เรื่องเราไม่ต้องจักเราว่าได้จากที่เราทำตรงนั้น แกเนี่ยแต่ถ้าเหนื่อยมาเหนื่อยลูกเออ <laughs> จ้ะ เออส่วนใหญ่จะเป็นของตัวเองถึงแกของของที่รับมาช่วยชื่อก็ปานนั้นแหละ แต่ว่าเป็นของตัวเองเนี่ยมาก ค่ะของเด็กในเนี่ยถึงเราเป็นมากที่เขาแกะแล้วมันก็ป้าช่วยชื่อก็ได้รูดร่องบาทได้เป็นนั่น แต่บางที่ก็ขาดทุนนะแต่ว่าถือว่าเออช่วยเพื่อน
ครับคือตอนนี้จากสวนนะครับของผมเองแล้วก็สวนแก้วนำสวนไร่เพชรภูผา คือเราเป็นศูนย์ตัวอย่างอยู่แล้วตอนนี้เป็นแบบอย่างและตอนนี้ได้กระจายไป ไม่ใช่ว่าสิบห้าหลังคาเรือนตอนนี้เกือบ พูดง่ายๆว่า เกือบทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านนะครับได้ได้เริ่มในการปลูกตะไคร้ปลูกพริกนะครับหรือปลูกพวกมะนงมะนาวต่างๆนะครับเพราะว่าเรามีกลุ่ม ทำเครื่องแกงอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้คือทางคณะกรรมการของกลุ่มเครื่องแกงก็จะรับซื้อโดย ใช้ระบบหมุนเวียนนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ เพชรภูผาบ้างแล้วก็ของไร่ทองผาภูมิบ้างนะครับคือหมุนเวียนในการเอาผลผลิตส่งให้กับกลุ่มเครื่องแกงแล้วก็นอกเหนือนี้จากของชาวบ้านนะครับที่เป็นสมาชิกเครือข่าย สิบห้าครัวเรือนที่เราเราได้กำหนดตรงนี้ก็ได้ส่งพวก วัตถุดิบต่างๆนะครับให้กับกลุ่มเครื่องแกงก็จะทำให้เกิดตอนนี้ทุกคนก็มีรายได้นะครับมีรายได้นอกเหนือจากที่เราขายให้กลุ่มแล้วก็มีการแบ่งปันนะครับมีการแบ่งปันให้กับครัวเรือนใกล้เคียงแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะครับตอนนี้หมู่บ้านใกล้เคียงขึ้นมาก็สามารถเอา พืชผักต่างๆนะครับในหมู่บ้านเราสามารถ พูดง่ายๆว่าเป็นการเชื่อม ผูกมิตรแต่ละหมู่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องแจกจ่ายกินแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็ค่อยขายนะครับคือคือแนวทาง